คู่แท้ราศีตุลกับอารมณ์รักสิบสองราศีหมอหยองทำนาย เคล็ดลับการเลือกคู่แท้ราศีตุล คู่แท้คือคนที่เป็นเนื้อคู่กันมานานแสนนาน ความรักและความผูกพันข้ามภพชาติจึงมีมากเหนือคู่แบบอื่น และอาจมีการอธิษฐานร่วมกันมาแล้วในอดีตชาติจึงพอจะสังเกตได้ว่าใครเป็นคู่แท้คู่บารมี ลักษณะอาการที่แสดงเมื่อคู่บารมีมาพบกัน เช่นเมื่อแรกพบก็รู้สึกคุ้นเคยอาจจะจำกันได้ อาจจะไม่รู้สึกว่ารักตั้งแต่แรกพบแต่มีความรู้สึกว่าผูกพันกันมากกว่า ไม่ว่าทำสิ่งใดก็มักคล้อยตามกัน มีความคิดลงรอยกันมากกว่าปกติและแม้อยู่ห่างไกลกันอยู่ต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมือง ก็มีเหตุชักนำพามาให้ได้มาพบกันแบบแปลกๆอาจจะด้วยหน้าที่การงานด้วยเหตุบังเอิญหรือ แม้แต่มีผู้ใหญ่จัดสรรให้ได้พบกันก็มี หากมีกรรมพลัดพรากเป็นเหตุให้ทั้งคู่ยังไม่ได้พบกัน อีกฝ่ายจะมีความรู้สึกเหมือนรอคอยใครสักคนที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร แม้มีหญิงชายมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต ก็ไม่ได้มีจิตคิดผูกพันกับใครอย่างจริงจัง หรืออาจมีบ้างที่มีรักมีสัมพันธ์กับใครไปก่อนแต่มักจะมีเหตุ ตุให้เลิกราย่าร้างกันไปด้วยจิตใจที่รอคอยใครอยู่สักคนที่เป็นคู่แท้ของตนเองและหากได้พบกับคู่แท้ของตน แล้วแต่มีวิบากจากอกุศลกรรมอันเป็นกรรมพลัดพรากมาตัดรอนเป็นเหตุให้ต้องแยกจากกันในภายหลัง แม้จะจากกันไปนานแสนนานนับสิบสิบปีก็ไม่อาจลืมกันได้ ชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคม ลบสิบห้า พฤศจิกายน คู่แท้กับราศีกุม ราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู คู่กำกับ ราศีมังกร ราศีเมษ ราศีกรกฎ ผู้ชายราศีตุลอารมณ์รักของชายราศีตุลรอมชอมเก่งประนีประนอมเยี่ยมเป็นคนมีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่เกินตัวหวั่นไหว เพราะชอบฟังคนอื่นมากจนประสาทรับประทาน เสน่ห์อยู่ที่เป็นคนซื่อสัตย์และมีสัจจะลูกผู้ชาย รับผิดชอบสิ่งที่มอบหมายหรือว่าเหตุร้ายที่ทำไปได้เสมอไม่งี่เง่าเป็นกันเอง แต่ชีวิตในครอบครัวเกิดมาค่อนข้างเป็นคนช่วยเหลือตัวเองและสับสนโตขึ้นแล้วจะดีอารมณ์รักคุณฝังลึก รักยากแต่รักจริงปากหวังแต่งทุกคนแต่ยามมีคนมาซอกก็อ่อนไหวจนต้องระวังให้เกียรติและเชื่อใจ จะทำให้ลมหายใจแห่งรักยาวนานแม้จะเป็นคนทันสมัยในเรื่องผู้หญิงที่จะเลือกมาเป็นคู่ครอง รักนี้กำลังมีความหวังและลงตัวด้วยพลังใจที่ทุ่มเทแคร์อะไรคุณเท่เสียอย่าง ผู้หญิงราศีตุลอารแมรักของหญิงราศีตุลครบทุกรสผจญปัญหาได้ทุกเมื่อมีเหตุไม่โวยวายแต่ถ้าผิดเอาผิดจนได้ ไม่ยอมใครรักสนุกทำงานร่วมกันกับคนอื่นได้อย่างสบายมากผ่านภาระและความเหน็ดเหนื่อยมาพอสมควร จึงรักเพื่อนและมีความเข้าใจเหมือนศิลามณีมักมีคนเห็นใจว่าเป็นนางฟ้าที่แสนดี แต่เวลาใครมาทำให้ช้ำใจจะกลายเป็นนางมารได้ในทันที เป็นผู้นำจ่าฝูงและมีน้ำใจไมตรีมาก เสียสละช่วยเหลือใครที่ทุกข์ยาก บางครั้งจึงลืมรักตัวเองใจเด็ดทนได้ทนทนไม่ได้ก็เลิก เป็นคนมีขอบเขตของวันและเวลาและความอดทนที่แน่นอนระวังชายใดไม่ศึกษาหญิงราศีนี้ให้ดี จะเจ็บปวดได้เพราะเธอด้วยความขยันและหมั่นหาความรู้จึงเป็นคนทำงานอย่างมีกึ๋นและไปได้ดีนะ